สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ พร้อมกันหรือยังนะครับโคโรโบฟรีเรนคำอธิษฐานในวันที่จากลานะครับอ่ะซึ่งตอนที่อัดคลิปเนี่ยประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงก็อย่างที่บอกนะ ว่ารอบนี้เนี่ยทาง แอล ซี ค่อนข้างจะดูเคร่งมากๆ มีเพียงคำใบ้นั่นแหละที่เป็นคำใบ้ทางการนะที่ค่อนข้างจะดูตรงไม่รู้จะตรงไงนะเอออย่างที่บอกครับคำใบ้ชัดเจนกว่าความสัมพันธ์ของเราอีกนะครับเรียกได้ว่าเขาเคร่งนะครับก็เลยไม่มี spoil ด้วยคลิปอ่ะผมไม่รู้สาเหตุว่าทำไมถึงไม่มี spoil ด้วยคลิปนะครับเพราะว่าเราเองครับก็อยากเห็นนะตัวละครนะรูปร่างหน้าตาการออกแบบนะหรือบางคนไม่เคยติดตามเลยเนี่ยก็อาจจะโดนตกได้อะจากการออกแบบจากความน่ารักแต่พอไม่มีการ spoil ด้วยวิดีโอเนี่ยมันก็เลยต้องไปรอด้วยวันพรุ่งนี้นะผมเสียดายอยู่เหมือนกันนะคืออยากรู้ครับว่าตัวละครเนี่ยมีตัวอะไรมาบ้างอ่ะตัวไหนจะเป็นป้อมนะครับตัวไหนจะอยู่ในตู้กาชานะส่วนตัวแจกฟรีเนี่ยอาจจะยังไม่รู้อ่าแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับก็ต้องรอติดตามนะอ่ะข้อมูล Ranger นะครับก็รอพร้อมกันครับวันพรุ่งนี้นะอดทนกันไปอีกหนึ่งวันนะครับ อ่ะทิ้งท้ายแล้วนะโค้งสุดท้ายแล้วนะใครยังไม่ได้เติมใครยังอยากเติมแพ็คจัดแพ็คนะครับเติมรูบี้เติมเปิดเติมตุนนะแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับมารุช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มอ่ะจัด flash sale อยู่นะในเกม Line Rangers นะครับทั้งรูบี้แล้วก็แพ็กเกจต่างๆลดราคาสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะอ่าแต่ว่าเติมถูกในเกม Line Rangers มีแค่ระบบ iOS ครับถ้าเราเป็น Android นะต้องหา iPhone ในแผ่นมาเปิดกาชากดรับรูบี้กันนะครับอ่ะตอนนี้ไว้ใจได้แน่นอนนะคนติดตามเพจกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมมืออื่นด้วยใครสนใจรีบไปเติมได้เลยนะใครเติมเรียบร้อยฝากบวกหนึ่งนิดนึงนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับมารุช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มอ่ะพร้อมก็รีบจัดเลยครับจะเติมเปิดของสุดท้ายอ่ะหรือเติมดุลนะรีบจัดที่ร้านค้าตามลิงก์ได้เลยนะครับ อ่ะกำหนดการครับก็เป็นตีสี่ถึงเที่ยงคือปกติเนี่ยในรอบโคโรโบเนี่ยเขาจะปิดตีสี่แล้วก็ไปเปิดตอนสิบโมงเช้าอันนี้คือพอเขาแจ้งเป็นเที่ยงปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยน่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าอ่าทำไมถึงไม่เห็นวิดีโอจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไหมจะเป็นเรื่องของสติกเกอร์ไลน์ไหมจะเป็นเรื่องของมีอ่าสปอนเซอร์อัปเดตพิเศษไหมอันนี้ผมไม่รู้เลยแต่ว่าแจ้งมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเตรียมพร้อมเลยว่าน่าจะนานอ่านะครับส่วนคอมเมนต์อ่ะคลิปเมื่อเช้าเนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยที่บอกว่าไอ้ตัวละครน่าจะมีตัวอะไรมาบ้างนะอ่ะใครอยากรู้ไปดูคลิปเมื่อเช้านะจากคอมเมนต์นี่คือมาเหมือนเดิมเลยครับว่าเกม Line Rangers เชื่อถือไม่ได้ยังไงก็ต้องมีเลื่อนนะครับคือมันจะไม่ใช่รอบปกตินะอันนี้คือให้ข้อมูลก่อนรอบโคโรโบเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้ามันเลื่อนเนี่ยมันจะเลื่อนไม่นานอ่าเลื่อนแป๊บเดียวเลื่อนสองชั่วโมงเต็มที่สุดๆนะก็สองชั่วโมงครับแต่อย่างนี้คือเที่ยงนะผมว่าน่าจะเปิดได้ตรงตามเวลาเต็มที่เลยถ้ามีอะไรที่เขาต้องอัปเดตพิเศษจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นตอนบ่ายโมงก็ได้อ่าไม่น่าจะเลื่อนได้นานครับเพราะว่ารอบปกติเนี่ยมันจะเป็นรอบของโคโรโบ มันจะไม่มีการอัปเดตพวกข้อมูลหลังบ้าน คือข้อมูลที่เป็นข้อมูลเกมน่ะทุกอย่างเนี่ยมันมักจะถูกถล่มลงในรอบปกติอ่ะอย่างเช่นหอคอยเนี่ยถูกอัปเดตตามปกติข้อมูลหลังบ้านข้อมูลอัปเดตใหม่เนี่ยมันจะถูกถล่มแล้วก็ทับถมในรอบปกตินะมันก็เลยจะมักจะเปิดก็เปิดช้าเลื่อนก็คือเลื่อนหลายทีนะฉะนั้นเนี่ยรอบโคลาโบส่วนใหญ่จะเปิดได้ตรงตามเวลาอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคิดว่าพรุ่งนี้เที่ยงก็น่าจะเปิดได้ละเต็มที่เลื่อนสุดๆก็คือบ่ายโมงอ่ะไม่น่าจะเลื่อนได้นานขนาดนั้นนะครับ อ่าส่วนเพิ่ม rate เน้นย้ำอีกครั้งครับเพิ่ม rate คู่เทพนะครับอ่าตัวในตู้กาชาสี่ตัวเนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถทำเก้าดาวได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าแน่นอนนะยังไงก็ต้องมีคู่เทพที่เขาจะต้องใช้ความสามารถที่ดีที่สุดอ่าซึ่งผมก็ยังไม่รู้ครับอย่างที่บอกว่าเดาเอาไว้สามทางนะหนึ่งเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ครับอ่าสองครับเป็นกลุ่มความสามารถเมื่อออกปฏิบัติการครับสามก็คือทำความสามารถใหม่เลยนะซึ่งก็จะมีสองตัวที่ได้ความสามารถที่เจ๋งที่สุดอ่านะตัวรองก็น่าจะความสามารถเจ๋งได้อยู่นะแต่น่าจะเป็นความสามารถเดิมๆนะเพิ่ม rate ตอนสี่ทุ่มวันพรุ่งนี้นะอ่าพุธที่สามสิบตอนสี่ทุ่มครับก็ไปรอลุ้นกันได้เลยอ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยน่าจะต้องเตรียมพร้อมแล้วนะครับอ่ะซึ่งวันนี้ ไอ ดี ขโมยแฟนมาเล่นเตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับอ่ารูบี้อยู่ใน iOS นะอย่างที่บอกนะรูบี้เกมนี้กดรับจากระบบไหนนะครับหรือเติมจากระบบไหนจะอยู่ในระบบนั้นอันนี้คือผมจะกดรับรูบี้จาก พี วี พี อ่าหรือเกมแจกอะไรต่างๆเนี่ยก็กดรับจากระบบไหนจะอยู่ที่ระบบนั้นอ่าเพราะว่าผมจะต้องให้แฟนผมเป็นคนเปิดไงเพราะว่าเขาสร้าง ไอ ดี นี้มาเพราะว่าเขาต้องการไปเปิดกาชาอ่ะต้องดูว่า ไอ ดี นี้จะได้เกิดไหมนะครับเพราะว่าในรอบโคโนซึบะอ่า ไอ ดี สร้างมาก่อนรอบโคโนซึบะคือได้เกิดจริงๆนะครับอ่านะครับอ่าอย่างที่เน้นย้ำนะยังมีคนสงสัยอยู่ว่ากบม่วงมาจากไหนสองเดือน ไอ ดี สร้างมาสองเดือนนะทำไมกบม่วงได้ยี่สิบตัวแล้วครับคือก็บอกไปคลิปมันก็บอกไปแล้วอะว่าผมเปิด สองพันหนึ่งร้อย รูบี้เนี่ยได้ตัวดักเน็ตจากการันตีระหว่างทางไม่ได้เลยเลยนะครับแล้วก็ตัวกาชาเปิดเพิ่มเติมนะครับ อ่าได้อความาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยเมกุมินอ่าแล้วก็มาตอนอ่าแสงมืดนะตอนแสงเก่ามานะครับก็ห้ารูบี้เอ้ยห้าตัวกาชานะครับผมไม่ได้เปิดด้วยแฟนผมอ่ะบอกว่าโฮ้ยทำไมเปิดอะไรเยอะแยะมากมายแล้วไม่ออกเขาบอกเขาเปิดเองแล้วห้าตัวมาจริงๆ ไอ ดี นี้ก็เลยได้เกิดนะอ่ะส่วนกบม่วงมาจากไหนบ้างอ่ะมีคนสงสัยนะ ไอ ดี นี้เนี่ยสร้างมาตอน ยี่สิบหก พฤศจิกายนนั้นเนี่ยเดือนธันวากับมกราเนี่ยก็จะได้เล่นเต็มๆสองเดือนนะครับซึ่ง ไอ ดี ของผมอย่างที่บอกว่า ไอ ดี สร้างใหม่ถ้าเกิดเรารู้วิธีเล่นหรือว่าแบบเข้ากงเข้ากิวเล่นกิจกรรมทำนู่นนี่นั่นทุกอย่างเนี่ยมันได้ของต่างๆมาไม่ยากไม่เย็นนะอ่านะเป็นอย่างเงี้ยกิววอลเนี่ยได้สัปดาห์ละสิบสี่อย่างนี้คือ อ่ารางวัลผลแพ้ชนะของกิลเนี่ยอันนี้ผมได้แปดใช่ไหมรางวัลการสนับสนุนคือสนับสนุนแบบกากที่สุดก็คือแพ้ทุกตานะแพ้ทุกตานะครับ ไอ ดี ผมไปสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วก็คือไปแพ้เพื่อที่จะ buff ป้อมอ่าให้ป้อมมันอ่อนแอลงนะก็คือจะได้ขั้นต่ำสุดก็คือบวกหกอ่าบวกแปดก็อย่างเงี้ยสิบสี่ สี่สัปดาห์นะครับหนึ่งเดือนผมก็สามารถที่จะซื้อในร้านค้าได้แล้วนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ย ธันวามกราเนี่ยนะครับนี่ในเนี้ยผมก็จะซื้อกบม่วงอ่าก็จะได้กบม่วงมาสองตัวนะครับที่ร้านค้ากิวนะครับแล้วก็ตาราง login รายเดือนสองตัวนะครับเป็นสี่ตัวนะแล้วก็ห้องหลอมนะครับอ่าเพราะว่า ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยมันจะมีกบแปดดาว Super Master ก็คือร่างธรรมดาเนี่ยเยอะนะครับผมก็หลอมทิ้งหมดเลยพวกเจ็ดดวงเจ็ดดาวผมหลอมทิ้งหมดเลยครับฉะนั้นเนี่ยผมก็ซื้อกบม่วงจากห้องหลอมอ่าเป็นหกตัวแล้วนะแล้วก็ Seven Day Festival จำได้ว่า น่าจะเป็นวันที่หกวันที่เจ็ดมั้งอ่าก็จะได้กบม่วงมาอีกสองตัวเป็นแปดตัวแล้วนะส่วน quest มือใหม่ผมจำไม่ได้ว่ามีหนึ่งหรือมีสองอ่าน่าจะประมาณนั้นก็ได้ประมาณเก้าตัวสิบตัวแล้วที่เหลือก็จะเป็นอ่า เกมแจกในภารกิจพิเศษอ่าผมจำได้ว่าทั้งธันวาและมกราเนี่ยมันจะมีภารกิจพิเศษที่ไปได้ทำแล้วก็มีการแจกกบม่วงคือผมไม่ได้กบม่วงจากการสลับ Ranger เลยนะเพราะว่า Ranger ทำเก้าดาวไม่ได้ก็จะเป็นภารกิจพิเศษอ่าแล้วก็อื่นๆที่แจกเนี่ยน่าจะประมาณ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ตัวแล้วว่าที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของหอคอยนะครับเพราะว่าผมไม่เหลือรูบี้ไปเปิดตู้กบเลยนะอ่านะส่วนหอคอยเนี่ย อ่าพวกด่านอย่างเงี้ยแปดสิบเก้าผมไม่ผ่านอ่ะมีแปดสิบเก้าใช่ไหม มีเจ็ดสิบเก้า อ่ายังไม่ผ่านเพราะว่ามันต้องใช้ว่องไวล้วนครับหกสิบเก้านี่น่าจะผ่านเพราะว่าใช้ว่องไวล้วนแล้วผ่านได้เอาหกสิบเก้ายังไม่ผ่าน อ่านะครับนอกนั้นนี่น่าจะผ่านแล้วห้าสิบเก้านี่ห้าสิบเก้า สี่สิบเก้านะครับ อ่าผ่านหมดแล้วนะอ่ะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย นับกบที่ได้มาผมนับไปแล้วได้มาประมาณแปดตัวนะอ่ะฉะนั้นก็ยี่สิบกว่าตัวพอดีนี่สองเดือนนะได้นะนี่ไปดูได้นะครับว่าเขาแจกอะไรบ้างฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้เปิดตู้กบจริงๆคือผมไปเปิดแต่เกียร์กับ Ranger นะเพราะว่ามันเปิดไม่ได้ครับแล้วผมไม่ได้เป็นคนเปิดด้วยแฟนผมเป็นคนเปิดคือเวลาแฟนผมจะเปิดแล้วเขาต้องมาถามก่อนว่าจะต้องเปิดอะไรฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีการเปิดตู้กบอย่างแน่นอนเพราะผมควบคุมหมดทุกอย่างฉะนั้น ไอ ดี ใหม่เนี่ยอย่างที่บอกนะมันทำได้ครับแต่สุดท้ายนะมันคือมีดวงนะอย่างที่บอกว่าแฟนผมเล่นนะเล่นแบบเหมือนเป็นผู้เล่นกึ่งผู้เล่นใหม่เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษกว่าคนอื่นนะอ่านะครับวิธีการน่ะนอกนั้นเนี่ยอ่าอย่างฟาร์มนะครับฟาร์มตัว พี ร้อยอ่านี้ผมกดฟาร์มเองเพราะว่ามันกด auto ได้เขาก็ไม่ต้องเล่นคืออะไรก็ตามที่ไม่ต้องมานั่งจิ้มรัวๆเนี่ยเขาก็ให้ผมทำนะครับอ่าซึ่งผมก็แนะนำไปแล้วครับอ่าด่านยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบแล้วก็สี่ร้อยสามสิบสามมันก็ได้ พี ร้อย หนึ่งชุดอ่าส่วนใครพร้อมมาทำอีกหนึ่งชุดก็แล้วแต่ทำไว้หนึ่งชุดก่อนก็ได้นะผมทำไว้หนึ่งชุดแล้วก็อีกทีมหนึ่งเนี่ยเอาไว้เล่นจริงจังนี่ฉะนั้นเนี่ย ไอ ดี นี้ตัวกาชาน่าจะมีเป็นร้อยแล้วเพราะว่าผมได้เพิ่มเติมมาในส่วนของนี่ร้อยกว่าแล้วนี่พร้อมเลยเตรียมพร้อมเลยนะอ่ะส่วนเกียร์เดี๋ยวค่อยว่ากันคือกะว่าสามร้อยกว่าที่เก็บได้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะโชคดีขนาดไหน ถ้าตั๋วกาชาผมเปิดได้ Ranger นะ ซึ่งเดี๋ยว ไอ ดี นี้จะเปิดตอนสี่ทุ่มวันพุธอ่าเพิ่ม rate เดี๋ยวดูนะว่าประมาณหนึ่งร้อยใบอ่ะเดี๋ยวผมไปไล่เก็บเพิ่มเติมดีกว่านะ อ่านะครับอันในส่วนของด่านยากนะครับอ่ามีคนมาให้จัดทีม ซึ่งถ้าเกิดพอจะมีตัวที่มันสามารถผ่านได้เนี่ยผมก็แนะนำไปหมดแล้ว ส่วนใหญ่ทำตามจะผ่านได้หมดแล้วนะ เพราะว่าคลิปเนี่ยไอ้ตรง สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ผมทำคลิปให้ดูแล้วนะครับว่าเทคนิคเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่าถ้าเกิดมีตัวก๊อปปี้นะดาวินชีหรือโคที่เศรษฐีครบพร้อมเลยนะครับ ถ้ามีตัวลำนำอยู่แล้วสบายๆถ้าไม่มีก็ไปจับตัวอ่าตัวซารี่นะครับอ่าตัวตัวโคนี่นะตัวโคนี่อันเนี้ยเขาให้แลกฟรีนะ อ่าของผมเดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะไปแลกฟรีตัวไหนนะยังไม่ได้แลกเลยนะครับ อ่ากำลังคิดอยู่ว่าจะแลกมาย่อยหรือว่าจะแลกมาใช้ประโยชน์อ่ะไอตัวสมชายนะเออมีการปรับ skill นะไปแลกก็ได้ครับหรือว่าไปเก็บนะในอ่า stage พิเศษอ่ะอย่างนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวไหนมาแบบทำมาแล้วแบบใช้งานจริงจังอ่านะครับอาจจะแบบซารี่ยุคหินไหมอ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปแลกดูคงแลกเอาเพื่อเอาห้า ruby นะอ่ะเดี๋ยวค่อยรอดูครับว่าจะไปแลกตัวไหนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอมันหลุดตรงตั้งแต่สี่สิบห้าผมว่ามันตึงตรงสี่สิบห้าเนี่ยสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่ด่านเนี้ยมันตึงนะครับพอผ่านปุ๊บหลุดยาวแล้วอาจจะไปยากอีกทีนึงนะครับในส่วนของด่านที่มันเป็นด่านแคบๆจริงๆอ่าเดี๋ยวผมผ่านมาหมดแล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวประมาณน่าจะถ้าไม่จำไม่ผิดนะน่าจะเป็นประมาณหนึ่งร้อยห้านะครับที่มันจะเริ่มอ่ายากนะครับเพราะว่ามันอาจจะฆ่าทันทีไม่ตายอ่าแต่ว่าเรามีเพื่อนนะอ่าทั้งเพื่อนในกิลด์ครับ อ่าไอดีนี้จะเป็นเพื่อนในกิลด์นะเพราะว่าไม่ได้ add เพื่อนอ่าจะไม่ได้เปิดการรับ add เพื่อนนะครับแล้วเนี่ยอย่างที่ดูนะอย่างที่รู้นะครับนี่มีตัว Copy ครับมันจะช่วยนะให้ศัตรูเนี่ยคือศัตรูมันจะมีความโกงอย่างน้อยนะ Copy มาได้นะครับเออก็สามารถที่จะเอาครับตัวศัตรูมาขวางนะอ่ะหรือว่ามีลำนงลำนำครับตัวป่วนต่างๆช่วยเยอะครับบอกเลยครับว่านี่ครับแค่กด auto ก็ผ่านได้เลย อ่าที่เหลือตัวป่วนต่างๆนะนี่ตามนี้ครับเห็ดพิษ stun ดูครับ stun รัวๆเลยนะส่วนไอโคนี่ใส่ไหมอ่ะเดี๋ยวถ้าจังหวะมันมีลำนำก็โชคดีไปนะครับส่วนเสือขาวเอาไว้ยิงกระเด็นเออนะอ่ะส่วนไก่ทองก็เป็น damage กระเด็นด้วยครับอ่าตัวเมกุมินก็มี stun ด้วยนะอ่านะครับตัวนี้ก็ก๊อปปี้นะครับ อ่าตัวของดักเน็ตก็กระเด็นนี่หว่าทะลุกระเด็นนะโหกลายเป็นว่าไอดีนี้ผมมีตัวกระเด็นเยอะแยะมากมายเนี่ยมีครับนี่เนี่ยระหว่างนี้นะก่อนเซิร์ฟเปิดนะครับอาจจะได้ถึงประมาณอ่าร้อยสิบใบ อ่านะเดี๋ยวมีร้อยสิบใบก็สบายสบายครับคิดว่าน่าจะต้องจั่วติดตัวนะคือดวงมันมาแล้วครับคือเกียร์เนี่ยเน่ามากจริงๆบอกเลยเกียร์ปีใหม่เนี่ยเปิดไม่ได้เลยครับอ่าล่าสุดนะผมอีกแล้วครับแต่ว่าเขาบ่นไปได้เพราะว่า ไอ ดี ลึกลับเนี่ยผมเอามาเล่นแบบเต็มที่นะ ไอ ดี ลึกลับผมไปพลาดกดรับใน iPad อีกแล้วนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยก็เปิดกาชาเกียร์ปีใหม่ไปนอกรอบก็ไม่ได้เลยเลยเน่าคือเน่าแบบเน่าเละเทะจริงๆอ่าเนี่ยดูนะ อ่าจังหวะที่แบบมีตัวติดลำนำครับ อ่าเพราะว่าผมใช้ตัวโคนี่ใส่ไหมมันต้องมีอ่ะจังหวะที่ติดมันอาจจะติดไม่ค่อยดีมากนักนะแต่ว่าพอมันติดปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยในการขวางทางนะครับคือไปขวางตรงกลางอ่ะเพราะว่ามันไปลำนำตรงแถวๆอ่าในกลุ่มศัตรูนะครับ นี่ศัตรูนะครับแม้ว่าจะถึกตึงแค่ไหนครับแต่เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยนี่เมื่อเราใช้ Ranger ที่มันถูกทางจริงๆนะคือวิธีการผ่านด่านยากพวกนี้เนี่ยประเด็นหลักๆมันคือประเภทตัวเสริมนะตัวเสริมป่วนเนี่ยเวลร้อยสี่สิบใช้ได้หมดทุกตัวครับช่องแรกเน้นเลยครับใช้ไม้คทาปล่อยตัวไวไม่ต้องใส่ใจเลยว่ามันจะเป็นสายอะไรอ่าเราต้องการใช้ตัวป่วนใช่ไหมเราต้องการอ่าให้มันปล่อยตัวออกมาไวๆเพื่อที่จะออกมาช่วยป่วนเนี่ยก็ใช้ไม้คทาปล่อยตัวไวครับส่วนช่องกลางครับใช้รองเท้าเพื่อที่จะลดแร่หลักๆเลยลดแร่นะตัวเสริมเนี่ยนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายคือถ้าเกิดผ่านคริสต์มาสก็ใช้เป็นกระดิ่งนะครับถ้าไม่มีก็ใช้เป็นกระเป๋าที่เหลือเนี่ยตัว Ranger ปกติก็ใช้เน้นๆเลยครับอ่า พี วี พี เนี่ยมาผ่านแบบง่ายได้มากคือมันติดแค่ตรงตึงๆอ่ะที่เหลือก็คือกด auto ผ่านเลยครับไม่ต้องเรียกเพื่อนแต่ถ้าเกิดเป็นด่านตึงๆนิดนึงก็อาจจะต้องอ่าเรียกเพื่อนมาช่วยสักนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ อ่าไม่ใช่ดิผมจัดทีมไว้ทีมไหนวะเนี่ยงงแล้วครับ อ่านี่ให้ดูนะนี่รองเท้ากระดิ่งนะครับนี่รองเท้านะครับอันนี้ Yellowstone เออทำไมผมใช้ Yellowstone วะเนี่ยอันนี้รองเท้ากระดิ่งนี่ประมาณนี้นี่ไม้คทาปล่อยตัวไวไม้คทาปล่อยตัวไวครับส่วนเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยอ่าเอาไปชิ้นนี้อ่าไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าบวกหนึ่งเนี่ยมันก็ปล่อยตัวได้อยู่นะอ่ะที่เหลือก็ประมาณนี้นี่รองเท้ากระดิ่งหมดเลยครับที่เหลือก็เกียร์ พี วี พี คือมีอยู่เท่านี้นะส่วนนะครับโคลาโบนะเกียร์อาวุธนะโจมตี skill โดนแน่นอนแปดดาวครับกับเจ็ดดาวตกแต่งคือจะพยายามให้เหลือรูบี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปลุ้นเกียร์บ้างปีใหม่ไม่ไหวครับไม่ออกเลยออกแต่คริสต์มาสนะอ่ะส่วนด่านนี้อันเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะบอสด่านเก้าสิบนะครับก็จะใช้เป็นทีมนี้เพราะว่าตัวของอ่าไอ้เจ้าซัลลี่นะครับ ซัลลี่เวนเดย์นะก็จะมี buff สะท้อนอ่ะน่าจะพอช่วยได้มั้งอ่ะเดี๋ยวรอดูนี่อ่ะมาดูกันครับว่าจะผ่านได้ หรือเปล่านะครับ อ่าบอสมาข้างบนครับก็หย่อนเพื่อนเลยครับนี่แล้วก็ปล่อยตัว buff สะท้อนนะครับอ่าหย่อนลงมาก็โดนบอสยิงตายกระจุยกระจายเลยครับ อ่าตรงพวกนี้นะครับก็เรียกได้ว่าค่อยๆหา Ranger นะครับตัวที่มันจะช่วยผ่านได้นะอ่าหรือว่าศัตรูบางตัวเป็นตัวแบบธาตุตึงๆอะไรประมาณนี้นะอ่าเราก็ต้องหานะครับ Ranger มาช่วยชนะทาง อ่าไม่งั้นก็ไม่ผ่านนะครับอ่าตัวเปลี่ยนลงเปลี่ยนร่างนู่นนี่นั่นครับลองหามาดูครับ นี่ค่อยๆเล่นไปนะคือเล่นรอบเดียวอาจจะไม่ได้ผ่านทันทีนะเราก็ต้องอ่าเล่นหลายๆรอบเพราะอย่างที่บอกว่าบางรอบเนี่ยเรื่องของการปล่อยตัวของศัตรูนะครับความโหดความตึงเนี่ยแต่ละรอบมันก็มีความต่างกันอ่าบางทีบางรอบอาจจะแบบฟลุกผ่านพอดีนะครับหรือว่าเรียกเพื่อนมาโหดมากๆนะครับมันก็ผ่านได้โอ้อันนี้ทำไมลูกน้องมันตึงมากวะ โอ้ด่านนี้ อ่าเพิ่งจะผ่านในส่วนของ แปดสิบเก้า มานะแต่ว่าผ่านแบบใช้ Ranger เต็มทีมนะครับ อ่าในแบบนี้ก็ต้องค่อยๆจัดทีมไปค่อยๆหาวิธีคือ Ranger มีอยู่เท่านี้ของผมถ้าไม่มีก็คือต้องติดคาไว้หรือไม่ก็ต้องอ่ารอใช้ step นะครับเพราะว่าเกียร์นี่ถือว่าใส่เต็มที่แล้วนะอ่าสำหรับของผมนะ อ่าส่วน Ranger คือไม่มีอ่ะไม่มีแบบนี้เดี๋ยวก็ต้องไปดูว่าตัวในอ่า อ่าเดี๋ยวผมดูก่อนอย่างเงี้ยดาวินชงดาวินชีนะน่าจะช่วยได้นะครับ อ่าดาวินชีนะเอ้ยไม่ใช่ดิ แชมเปญนะอ่ะขออภัยแชมเปญนะแชมเปญเป็นว่องว่ายน้ำไม่มีแชมเปญอ่ะแบบเนี้ยโอเคแบบเนี้ยผมเห็นละว่า เฮ้ยจุดอ่อนของเราตัวที่จะมาช่วยนะ อ่ายังมีไม่ครบนะครับก็อาจจะต้องอ่าแลกนะครับโทนี่แชมเปญ อ่าแลกมาเลยนะครับแต่ว่าจะยังไม่ใช้นะยังไม่ปั้นนะเดี๋ยวค่อยปั้นมาใช้ครับคือตัวพวกนี้นะครับมันอาจจะใช้งานใน พี วี พี ไม่ได้โหดมากนักแต่ถ้าเกิดเป็นพวกอ่าลีกไม่สูงเจอศัตรูยังไม่โหดเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ช่วยกระเด็นได้นะเพราะว่ามันทะลุนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุด cooldown skill ต่ำมันก็ช่วยป่วนได้นะครับแต่ว่า damage อาจจะไม่ไหวแล้วต่อให้ไปยิงไฟก็อาจจะยากนิดนึงอ่าเนื่องจากว่าตัวมันค่อนข้างจะเก่านะครับแต่ว่าเมื่อตอนบากิมาเนี่ยผมเคยใช้แชมเปญนะอ่าแชมเปญ hyper max นะครับแล้วก็ใส่เกียร์ตี skill โดนแน่นอนแล้วใส่เกียร์โหดๆเลยนะก็สู้กับบากิได้ เออนะครับนี่แบบนี้ก็ไปแลกเอาไว้ก่อนแล้วที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยไปปั้นนะ อ่ะวันนี้ไม่ใช่วันตีบวก อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยไปแลกๆนะ นี่กบอาจจะยังไม่ลงทุนนะครับเพราะว่า skill หนึ่งของแชมเปญเนี่ยอ้าวใช้ได้เลยนี่ว่าอ่าคือแค่ร่างนี้ก็ใช้ได้เลยครับเป็น damage ทะลุเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุด cooldown skill สามวินะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยก็ นี่เดี๋ยวก็นำมาใช้นะนำมาใช้ประโยชน์คืออย่างน้อยๆเนี่ยยิงกระเด็นเอาไว้ก่อนไม่ได้หวังทาง damage นะผมเอามาหวังในทางยิงกระเด็นครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยทำลายจังหวะศัตรูนะครับมันก็ไม่ได้ซัด damage มาตึงๆอ่านอกนั้นเนี่ยพวกเปลี่ยนร่างนะครับหรือผลักไปยังแนวหลังยังไม่มีนะตัวนี้ก็จะมีแค่อ่าอมตะ buff นะครับ skill ใบอ่าซึ่งใช้ได้ดีใน พี วี พี อ่าซึ่งเดี๋ยวนำไปเล่นให้ดูนะยังอยู่ในลีกสูงสุดที่จบลีกสูงสุดนะที่ทองหนึ่งอ่าเป็นการดันลีกนะครับ ก็เหลือแค่เพชรสามอ่าเดี๋ยวรอ collabo ก่อนนะ อ่าดูครับว่าจะได้ไหมแอบหวังครับแอบหวังว่าจะได้คืออย่างไอดีนี้เนี่ยตัวบินผมอ่ะมันไม่ max ถ้า max นี่คือก็จะดันลีกได้ง่ายกว่านี้แหละเพราะว่ามันจะได้ตีป้อมจบไวนะครับคือพอมันเป็นเวลร้อยสี่สิบจบช้านะอ่ายกเว้นเจอป้อมแบบนี้ที่เขาไม่อัพเนี่ยแบบนี้ก็จบไว อ่านะอ่ะสู้ๆกันนะครับเตรียมพร้อมกันหรือยังอ่ะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับว่ารูบี้นะครับกับตัวกระชาพร้อมกันไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองตีทีมตึงๆแบบนี้ให้ดูนะ อันนี้ถือว่าเป็นทีมหลงลีกนะ อ่าทีมหลงลีกนะครับคือถ้าเกิดเป็นทีมในลีกแท้ๆเนี่ยมัน มันไม่โหดเท่านี้หรอกอันนี้คือโหดเกินนะครับ อ่ะผมตีทีมนี้เพราะว่าทีมเขาไม่มีอ่า Ranger ตัวเออมีตัวกันบินอ่ะสวยครับมองไม่ทันนะอันนี้คือแพ้เลยครับอ่าเพราะว่าผมต้องตีทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะครับกับไม่มีตัวบินเพราะว่าป้อมผมเนี่ยมันรูเดียวครับคือคงจะเล่นรูเดียวไปสักพักใหญ่ๆนะ อ่าเดี๋ยวดูครับคือถ้า Ranger เราเนี่ยยิงตัวภาคพื้นเขาแตกได้หมดเนี่ยตัวกันบินก็จะไม่ได้มีผลนะอ่าส่วนตัวปวดนี่ปล่อยมาเฉยๆครับเออครับหลักๆก็ อ่าบินตีป้อมจะได้ตีไหมอย่าให้ ข้างล่างเขายืนสร้างกลุ่มได้ อ่านี่อย่างนี้เป็นตัวอย่างนะ อ่าหลักๆผมต้องเอา Ranger ตัวหลักๆมาก่อนไม่ไหวครับ อ่าเขาฆ่าโอ้เขามีตัว อยู่นะอันนี้ป้อมจะแตกอยู่แล้ว อ่าการบินแสดงว่าการบินออกมาแล้วมันตายหมดอ่าแบบนี้ก็โอเคหน่อยนี่เห็นไหม อ่าสู้ได้ครับสู้ได้อย่างที่บอกครับวิธีการปั้นทีมนะวิธีการหาตัวที่เป็นเป็นจุดแข็งของทีมนะซึ่งตัวบินเนี่ยเดี๋ยวนี้เจอหมดนะเพราะว่าผมมาทำคลิปผมก็จะบอกว่าตัวบินน่ะใช้ประโยชน์ได้จริงจังนะ อ่าอันนี้เป็น โอเหมือนเป็นตัวบอทด้วยว่าเนี่ยตัวบอทโอ้ไม่ใช่ตัวบอทอันนี้เป็นตัวคน อ่าเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวบอทเนี่ยเขาจะใส่เกียร์เหมือนเหมือนกันนะครับตัวบอทจะใส่เกียร์เหมือนกันหมดเลยนะถ้าเป็นตัวคนก็จะใส่เกียร์ประมาณนี้ซึ่งก็คงไม่ค่อยได้เล่นอ่ะแบบนี้ก็จะชนะได้ง่ายดายเลยนี่กด auto ไม่ต้องคิดเลยเลยครับอ่า Ranger เราเหนือกว่าครับแน่นอนนะครับอ่าตัวบาร์บาร์บีคิวก็มีให้ให้แลกนะนี่ในร้านค้ากิวก็น่าสนใจนะถือว่าเป็นตัวที่ก็นำมาใช้ประโยชน์ได้เพราะว่าเพิ่งรีวิวไปไม่นานมากนะน่าจะประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วครับตัวบาร์บาร์บีคิวนะครับอ่าใช้ Ultra Max ที่ ไอ ที สาม คือปั้นมาเพราะว่ากบมันล้นนะครับ เออก็เลยปั้นมานะก็ใช้งานได้ครับแต่พอเปิดได้ตัวดีๆก็กลับไปหลุดทีมอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะวันนี้เตรียมพร้อมกันมาบอกกันหน่อยมีโตกาชามีรูบี้เยอะมากพอไหมอ่าวางแผนกันยังไงนะเพราะว่าสี่ทุ่มวันพรุ่งนี้ครับก็จะเพิ่ม rate คู่เทพซึ่งก็เดี๋ยวคงจะเปิดกันตั้งแต่สี่ทุ่มอ่าพอเที่ยงคืนก็เดี๋ยวคงเปิดกันกระจุยกระจายนะส่วนโคโรโบวันพรุ่งนี้ก็อ่ากำหนดการเปิดเซิร์ฟก็จะเป็นปิดตีสี่ไปเปิดตอนเที่ยงอ่ะไปลุ้นกันว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนแต่รอบโคโรโบบอกไปแล้วครับว่าไม่ค่อยเลื่อนเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะตรงตามเวลาเติมที่เลื่อนก็จะเลื่อนไม่ได้นานมากนักคือเขาเหมือนตั้งใจเลื่อนไปเป็นเที่ยงแล้วไงเออก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเลื่อนอ่ะพรุ่งนี้รอลุ้นดีกว่านะครับว่าอะไรยังไงครับ ส่วนข้อมูล Ranger ว่าจะมีตัวไหนมาบ้างอะไรเป็นป้อมอะไรเป็นตัวแจกก็คงจะเป็นประมาณสักเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าวันพรุ่งนี้จะเป็นข้อมูลที่อยู่ใน notice อ่าก็เป็นลิงก์ของทางไลน์นะเขาก็จะแจ้งประกาศมานะครับอ่าแต่ว่าวิดีโอไม่มีแล้วนะอ่านะตอนนี้ล่าสุดก็คือเรียกได้ว่าคงไม่มีแล้วล่ะเพราะว่ามาเนี่ยคงจะมาแค่ตอนสิบโมงเช้านะครับซึ่งมาเพียงแค่รูปเท่านั้นไม่เห็นนะหลังๆนี่คือผมจำได้ว่าเขามีวิดีโอมาโดยตลอดนะครับโหนานมากนะมีรอบเดียวเท่านั้นแหละเออไม่รู้ว่า แอล ซี จะเครียดไปถึงไหนนะอ่ะใครที่ยังไม่พร้อมนะอ่านะแต่มีทุนอยู่นะก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับมาดูชอบราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มคุ้มอ่ะ flash sale นะลดราคาสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งรูบี้แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับแต่ว่า อ่าเราเป็น Android ต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับรูบี้กันนะอ่าตอนนี้ไว้ใจได้แน่นอนครับคนติดตามเพจกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นด้วยอ่ะใครเติมเรียบร้อยฝากบุกหนึ่งที่ร้านค้านิดนึงครับอ่ะใครมีทุนนะไปเติมกันได้ครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับมารู้ชอบราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มอ่ะพร้อมก็ไปจัดได้เลยนะจะเปิดทิ้งท้ายอ่ะจัดแพ็คทิ้งท้ายหรือจะตุนเอาไว้ไปเปิดในรอบโคโรโบอ่าเพราะว่าเดี๋ยวสี่ทุ่มวันพรุ่งนี้นะเพิ่มเรทกู้เทพครับอ่ามาดูกันว่าจะเก่งแค่ไหนอ่าเบื้องต้นฝากความหวังเอาไว้ที่ฟรีเรนก่อนนะฟรีเรนคิดว่าน่าจะเป็นตัวหลักแบบตัวหลักจริงๆครับขอให้มันเก่งนะอ่าจะได้อ่าตามล่ากันนะจะได้ไม่มีดราม่าเยอะนะอ่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ